มันชื่นใจจริงๆเลย กาแฟเบลโซเนี่ยเป็นกาแฟที่พี่อ้วนขาดไม่ได้เลยนะคะจะต้องดื่มทุกวันเลย คือมันไม่ใช่เป็นกาแฟธรรมดานะครับ มันเป็นกาแฟที่พี่อ้วนเลือกแล้ว เพราะว่ามันมีสารสกัดถึง ยี่สิบเก้า ชนิดอยู่ในนี้นะคะ กาแฟเบลโซตัวนี้นะคะ มีเบต้าแคโรทีน มีลูทีน แล้วก็มีตระกูลเบอร์รี่ พร้อมทั้งสารสกัดบำรุงร่างกายจากธรรมชาติถึง ยี่สิบเก้า ชนิดเลย แล้วก็หอมอร่อยที่สุดเท่าที่พี่อ้วนเคยกินกาแฟมาเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล เพราะว่าน้ำตาลกับคอเลสเตอรอลไขมันไม่ดีเนี่ยพี่อ้วนกลัวมากเพราะว่ามันเป็นบ่อเกิดของโรคร้ายนะคะ กาแฟเบลโซตัวนี้เป็นกาแฟที่พี่อ้วนเลือกจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ากาแฟตัวนี้มันทำให้สายตาของพี่อ้วนเนี่ยดีขึ้น คือจากการทำงานตลอด สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาพี่อ้วนทำรายการถ่ายละครถ่ายหนังเนี่ยแล้วก็ด้วยอายุที่ หกสิบ กว่า สายตามันเสื่อมลงแน่นอนนะคะ แต่ว่า สอง ปีที่ผ่านมาสายตาพี่อ้วนดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าพี่อ้วนน่ะดื่มกาแฟเบลโซเป็นประจำนะคะ บางวันถึงสามแก้วเลยนะ บางวันก็สองแก้ว บางวันก็หนึ่งแก้วนะคะ กาแฟเบลโซตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟที่พี่อ้วนเลือกเลย ด้วยวัย หกสิบ กว่า แล้วก็การทำงานมาอย่างหนักหน่วง ใช้สายตามาอย่างหนักหน่วง แต่ว่าสายตาดูดีขึ้นได้ แล้วเราจะรู้สึกได้เลยนะว่าเราอ่านหนังสือดีขึ้น เราทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะสายตามันดีขึ้นจริงๆนะคะ เคยคิดเหมือนกันนะว่าถ้าสายตาเราเสียหรือว่าสายตาเราไม่ดีเราจะทำยังไง กาแฟเบลโซนะคะเป็นอาราบิก้าแท้จากประเทศสเปนนะคะ แล้วก็ตัวนี้อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ โดยเฉพาะการบำรุงสายตา ถ้าเกิดสายตาพี่อ้วนดีขึ้นได้นะคะ สายตาของพวกคุณดีขึ้นได้แน่นอนเบลโซนะคะอย่าลืมค่ะ